โอ้ย
ว้าวว้าววิ่ง
คืออะไรเอ้ยปีศาจเอานี่ไปเร็ว
เร็ ว
เร็ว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  เข้าไปเลยเอ้ยไอ้นี่ประตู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 เข้าไปเข้าไป
ไป
แล้วยังไง
คือมันเข้าไปในน้ำ
เข้าไปในนี้เอ้ย เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาทันไหมเฮ้ย เฮ้ย
เร็วเร็ว้
เฮ ยเดี๋ยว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  กันไว้ก่อนเจ้านิวขอใส่นี่ก่อน ใส่เข้าไป
ฉันอดทนไม่ไหวแล้ว เร็วเร็วเข้า
อดทนอีกนิด เจ้านิวอดทนอีกนิดตอนนี้มันกำลังรวมพลังอยู่ แล้วยังไง
เร็วเร็ ว
เกิดอะไรขึ้น
เร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เหมือนมันจะพังออกมาเอ้ย โอ้ย แล้ว
ฉันจะรวมพลังให้แก
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยปีศาจเดี๋ยว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Baby in Yellow อีกเช่นเคยนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในตอนของโลกชนกันการมาถึงของพวกเขานั้นไม่อาจหลีกเลี่ยงฉันต้องเริ่มเตรียมตัวและนี่ก็น่าจะเป็นคำพูดของหมอเฮ้ยตอนนี้โลกชนกันหรือว่าจะเป็นตอนอวสานของเด็กนรกนี่ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยละกัน เฮ้ย โอ้โห นี่มัน
หลุมใหญ่ในหลุมดำ
โอ้โหหลุมดำ
หลุมดำชัดๆ
แล้วดูปราสาทเหมือนจะ
พังแล้ว
เริ่มจะผุพังแล้ว
รีบเข้าไปกันเถอะ
โอ้โหดูข้างนอก โอ้โห
ฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
ดูน่ากลัวไปหมด
นั่นน่ะ ฟ้าผ่าด้วย
ฟ้าผ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะ โอ้แล้วทำไมเราเดินช้าจังเลยเนี่ย
สงสัยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เฮ้ยแล้วนี่อะไร เฮ้ย
พ้นเจีย
ประตูปิด
สวยแล้วทำยังไงอ่ะประตูปิดอย่างว่าล็อกเด็กแน่เลย
แล้ว ลูกนี้คือเอ้ยหาย
หาย
บอกค้นพบสูตรปรุงยาสุดท้าย เฮ้ย โอ้โห ตกใจ เจ้าน้องขี่โรบอกอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้โห น้องชอบแกล้ง เดี๋ยวเราต้องเอาลูกนี้ หยิบ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้อันสุดท้าย
พ่อรู้ไหมว่าสีอะไรผสมเป็นสีเหลือง
สีอะไรสูตรสุดท้าย
สีเหลือง
น่าจะเป็นสีชมพูกับสีฟ้ามั้ง
น่าจะใช่นะ
ลองเปิดสีชมพู
อะไรกัน อะไรกันเป็นสีน้ำตา
แล้ว ก็ สีฟ้า
ขอได้สีเหลืองเถอะ
มันจะเป็นสูตรสีเหลืองใช่ไหม
จริงด้วย
นั่นไง จริงๆด้วยเรามาปรุงยานี่กัน
น้องรู้วิธีอะ
ปรุงยาเสร็จแล้วแล้วตอนนี้ ยามันกำลังไหลไปตามท่อ แล้วเราก็ได้ยาสูตรสีเหลืองทอง
ให้น้องกิน
แล้วตอนนี้เราต้องให้น้องกินใช่ไหม
ใช่แล้วน้องอยู่ไหนอ่ะ
ว่าแต่ น้องอยู่ไหนอะ
น้องจะไม่นั่งโต๊ะเราเลย
ไหนเอาไปให้น้องกินตรงนั้นแหละ เอ้านี่ไง
แล้วให้น้องกินยา
เฮ้ย มานี่เลยเจ้าเด็ก แล้วถ้ากินยานี่เข้าไป
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว หนูจะคิดก่อนอย่าเพิ่งให้น้องกินหนูจะคิดก่อนว่าวิธีเปิดประตูได้ทำยังไง
เหรอ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยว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 
ให้น้องกินน้ำยาให้มีไฟหรือแค่เอาไปตรงนั้นประตูที่มีใบไม้เต็มไปหมด
ใช่ไหมกินเข้าไปเลย
แล้วไปตรงนั้นประตู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
ไปประตูที่มีป้ายไปประตูที่มีป้าย
เฮ้ยเดี๋ยวดูสิ
อ๋อไปเอา
โอ้โห
ไปประตูที่
ตอนนี้มันไปไม่ได้เนี่ย
ไปตรงนั้น
ดูอันนี้มันหมุน เฮ้ย
เฮ้ยไปตรงนั้นนั่นนั่นประตูนั้นที่อยู่ไม้
ตรงนี้ใช่ไหม
เอาน้องไปใส่ตรงนั้นเอาลังไฟหมดแล้ว
เอาเนาะ อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 
เติมใหม่ก็ได้
เขาบอกว่าทำให้โจ โรสเฟียมั่นคงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมนมให้น้องใหม่ ให้น้องกินนมใช่ไหมแล้วให้น้องเกิดไฟไหม้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาน้องไปตรงประตูนั้นโอ้โหน้องดูท่านอนเฮ้ย
น้องอยู่ไหน เร็วๆให้น้อง
กินหยิบน้องตอนนี้ไฟไหม้แล้วไป
ไปไปไป ปั๊บปั๊บปั๊บได้ไงยังไง
เฮ้ย
เปิดเปิดเปิด
ประตูเปิด
เปิดประตู
เปิด
ปัง ขึ้นไปครบบน
แล้วเราก็ ขึ้นไปข้างบนนี่
อากาศมืดจัง
โอ้โห
เสียงเสียง
เฮ้ยเสียงเพลงอะไรอ่ะ
ห้องนอนของน้องไม่ใช่หรอ
เฮ้ย ห้องนอนน้อง เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวดูหน้าน้องเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
โอ้ my goodness
โอ้ยโอ้ยของเล่นลอยออกมาเต็มไปหมด
กลับเข้าไป
แล้วยังไง
กลับลงไปข้างล่างไปเอาจุกนม
จุกนมโอ้ยน้องโมโหเก็บจุกนมโอ้ยเดี๋ยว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 จุกนมอยู่ตรงไหน
จุกนมที่อยู่เรา
อยู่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 ตรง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 ไหนอะ
ห้องตรงห้องครัวไง ห้องครัวห้องครัว
ห้องครัวอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ตรงครัวน่ะ
เฮ้ย
วิ่งนี่นั่นไง้
เฮ้ย เอ ย
เธอก็
ไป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 ทุบกระจกหยิบ เอ้ยอยู่ตรงไหนทางไหนทางไหนทางไหน
ทางที่ทางที่เราไปกันน่ะ
เออเอ้ยนี่ไงโอ้โหสับสนไปหมด
เราทำยังไงเนี่ย
เดี๋ยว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 จุกนมเหรอจุกนมเหรอเอาไปเจ้าเด็กน้อยจึ๊บเรียบร้อย แล้วโอ้
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ มีประตูมิติโผล่ออกมา
เปิดเปิดเปิด เปิด โอ้
เปิดเอ้ยนี่ไงตรงหยุดนี่
หันไป หันสวิต
สวิตช์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ไปวงแหวนที่อยู่ตัวมันกลับ
เปิด
สภาพเดิม
เอ้า
มาไงอะไปดูกระดาษ
กระดาษตรงไหนอะ
นั่นนั่นน่ะ วิธี
เขาบอกว่าไอ้วงแหวนนี่มันหยุด หมุนแล้วให้อยู่ในระนาบเดียวกันเหรอแล้วตรงนี้อ่ะ เปิด เปิดสวิตช์เอ้ยนี่ไงหยุดแล้วแล้ว
อ๋อได้ไง นี่กันหนึ่ง
อันอันอันที่ต่อไปอันนี้ใช่ไหม
อันที่ต่อไปยืน
อันนี้
เอ้
เฮ้ยแล้วอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
ยอีกหนึ่ง พ่อเห็นรูปน้องไหมเขากากบาทด้วยอ่ะ
เปิดตรงนี้ เฮ้ยเหมือนเหมือนมันจะหยุดแล้ว
แต่จะระเบิดแกกแตกออก
เฮ้ยแล้วน้องมาโผล่ที่นี่คืออะไร เกิดอะไรขึ้น
อาว
เฮ้ย้
อ๋อ
อ้าวแตก
อย่า
แล้วเก็บกู้
อย่า อย่าให้มันอย่าให้มันตัวใหญ่ไอ้ดำดำนั่นไม่งั้นอาจจะกลายเป็นหลุมดำเลยจะได้
เอ้ย เหรอ เลยเขาบอกให้เราเก็บกู้เราต้องลงไปเก็บกู้เศษซากก้อนกลมๆนั้นใช่ไหมตรงแกนกลาง
ใช่
เดี๋ยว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 นี่ไง
เกิดกลางเป็นเลย
เราเก็บกู้เฮ้ย
อย่าวะ อ๋อ ฉันจะไม่ยอมให้แกวเนี่ยไปเด็ดขาด
เฮ้ย เฮ้ย แล้วเฮ้ย
ว้าววิ่งหนีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 หนีไปตรงไหนเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
วิ่ง วิ่งขึ้นไปชั้นบน วิ
ปีศาจมาแล้ววิ่ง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 ประตูไหน
่ง
ประตูนี้เหรอ เฮ้ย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 
มาติดตามมันอยู่มา
เฮ้ยปิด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 
อันนี้ลง
แล้วแล้วเราจะ
ที่ลงประตูนี่ไง
พี่นิวนิวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่กั้นประตูที่กั้นประตูเอ้ยประตูอยู่ตรงไหนตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ กั้นไป เรียบร้อยแล้ว ขึ้นข้างบนเราจะขึ้นยังไง
ให้เราบอกคือช่วยขึ้น
บอก ช่วยเนี่ย ช่วยช่วยฉันเร็ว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  เอ้ยตอนนี้เราขึ้นมาแล้วแล้วปีศาจนั่น เหมือนจะเงียบหายไปแล้ว
ไปไปไป
แล้วเราต้องทำยังไง
เดินตาม
เจ้านิว
เดินไปเดินลงลง
เราต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมเออ ลงจากบันไดนี่
นิวลง
เจ้านิวไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวนิวนิวหาย นิวไม่ลง
เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอก
นิว
เออเราต้องออกไปยังไงเว้ย
โอ้ไปทางนี้
โอ้โห ดวงตานั่น
ไปทางนู้น
เฮ้ยเสียงบทสวด
ป่าพูดเองได้ดู
แล้วเราต้องออกไป
อืม
ออกไปตรงนี้เหรอ
ใช่ไปตรงประตูนั่น
เฮ้ย เลยเหรอ เฮ้ย
อย่าเล่นอ่ะ
เสียงอะไร
รีบวัดกันแต่รีบไปล็อกอยู่นะ รีบไปล็อกอยู่
ลิฟต์ล็อกอยู่ แล้วลูกอันนี้คือ
เราต้องหาส่วนประกอบหาส่วน
โอ้โห
ส่วน
หยิบได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
ไม่ปลอดภัยที่จะหยิบ
ส่วน เราต้องหาส่วนประกอบของมัน
หาแกนกลางใช่ไหม
ใช่นี่ไง
ส่วนประกอบมันอยู่ตรงไหน
นี่ไงนี่แน่ตรงนั้นตกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยนี่ไงอีกอันหนึ่ง
ไอ้ทอง
นี่ไงหยิบขึ้นมา เฮ้ยมันมีครึ่งเดียว แล้วอีกครึ่งนึงอะ
อีกอันนึงอยู่นู่นนู่นนู่น
ไหนอ๋อนี่ไงอยู่ตรงหน้าโอ้โหเฟเดลตาดีมากเลย หยิบตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ประกอบ เอา
ประกอบสิ
ประกอบแล้วเว้ยแล้วเกิดอะไรขึ้น
กำลังรวมร่าง
ตอนนี้มันกำลัง
ข้าจะรวมร่างให้เอง้
ไอ จุ๊บ โอ้ย
ว้าวว้าววิ่ง
คืออะไรเอ้ยปีศาจ เจ้านิว เจ้านิวเจ้านิวเอ้ย
หนูบอกว่าให้เอาเจ้านิวออกไป ให้เจ้านิวเจ้านิวยกได้ไวกว่า
คืออะไร เหรอ
เอาให้
เว้ย
เอาให้
ปีศาจมาแล้วเจ้านิวเอานี่ไปเร็ว
เร็ว
เร็ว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  เข้าไปเลยเอ้ยไอ้นี่ประตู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 เข้าไปเข้าไป
เจ้านิว
แล้วยังไง
คือมันเข้าไปได้นาน
เข้าไปในนี้เอ้ย เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาทันไหม
เข้ามาทัน
เรียบร้อย แล้วเราต้องเขาบอกติดตามเจ้านิวไป ขึ้นไปข้างบน
นิวอยู่ข้างบน
แล้ว
ไปประตู
โอ้โหเจ้านิว ถึงกับหมดแรงเลยเหรอเป็นไงบ้างเนี่ย อ่าฉันไม่ไหวแล้วเลยพี่ฉันขอนอนพักก่อนโอ้โหเจ้านิว
นี่ไง นี่ นี่เนี่ย
แล้วเราต้องหยิบลูกนี้ใช่ไหม หยิบ
แล้วหมอมาจากไหนฮะ
อุ้ย แล้วเราต้องเอาใส่ตรงนี้ใช่ไหมเราเอาใส่ไงอะ
ใส่เลยเดินไปตรงนั้นไปตรงนั้นนั่นที่มีทางน่ะตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน อ๋อ โอ้โห เจ้าปีศาจร้ายนั่น มันทำให้เราเฮ้ย เฮ้ย
เร็วเร็ว้
เฮ ยเดี๋ยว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  กันไว้ก่อนเจ้านิวขอใส่นี่ก่อน ใส่เข้าไป
ฉันอดทนไม่ไหวแล้ว เร็วเร็วเข้า
อดทนอีกนิด เจ้านิวอดทนอีกนิดตอนนี้มันกำลังรวมพลังอยู่ แล้วยังไง
เร็วเร็ ว
เกิดอะไรขึ้น
เร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เหมือนมันจะพังออกมาเอ้ย
เร็ว
โอ้ย แล้ว
ฉันจะรวมพลังให้แก
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยปีศาจเดี๋ยว
ฉันดูดให้บับ
เฮ้ย
วู
มันดูดกินปีศาจนั่นเข้าไปแต่เจ้านิว โอ้โห เจ้านิว เจ้านิวหายไปแล้ว
เจ้านิวตายไม่เห็นมันดีเหรอ
โอ้โห มันน่าจะตายแล้วเจ้านิวไม่นะ เอ
นิ้ว
ย มันจะมีวิธีชุบชีวิตแกขึ้นมาไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
แกช่วยชีวิตฉันให้รอด
แล้วแค่ เราแค่เอาก้อนนั้น
อุ้ย
ไม่ไม่
เฮ้ย แล้วก้อนนั้นมันเรืองแสงคืออะไรเฮ้ยภาพเด็กนี้ คืออะไรประตูนี้ คืออะไรอ่ะเจ้านิวทำไมไม่บอกฉัน
เจ้านิวตายแล้ว
เจ้านิวตายอุ้ย เฮ้ย
ก้อนนั้นไป
ความอยากรู้คืออะไรโอ้เจ้านิว
ฉันจะเอา
เจ้านิวจะนอนพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ฉันเอาก้อนวงกลมให้แกเอง
แล้วฉันจะมาชุบชีวิตแก
เอา เจ้าอยากการอะไร
เราต้องหยิบก้อนนี้ใช่ไหม
แล้วพอเขาบอกว่าเจ้าต้องการอะไร ต้องการอาชีพอะไร
เหรอต้องการอะไรล่ะ เราต้องการลูกนี้ไง
เพราะเพราะ ไม่ใช่ แต่ที่จริงถ้า
นี่แหละต้องการลูกอันนี้แหละนิวตายแล้วอะ
มิวตาย ถ้ามิวตาย ถ้ามิวตาย
ใช่ต้องการลูกอันนี้แหละแล้วเราต้อง เอานี้
อะไรมันมันมีแสงอะไรด้วย
มาใส่ตรงนี้หรือเปล่า ติดแกน แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น
เจ้าจะบอกฉันจะเปิดประตูให้แก
อุ้ย แล้ว ประตูหมุน
มูทำไมเป็นสัญลักษณ์ก่อน
คืออะไร
มันสัญลักษณ์ของน้องเลย
เอ้ย นี่มันสัญลักษณ์ของน้องนี่นะ แล้วยังไง
โอ้
เกิดอะไรขึ้น โว้ย นี่มันดวงตาปีศาจ แล้วน้องโผล่มายังไงเฮ้ย
มีน้องหลายตัวอยู่เลยด้วยนะ
เฮ้ยนี่ไงโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ย แล้วโอ้โห อย่าบอกนะว่า เราจะต้องตายในปราสาทนี้ดวงตานั่น โอ้โหนี่เราต้องพบจุดจบ แล้ว เจ้าหมอ เจ้าไปไหนมา แล้วเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย หมอ เฮ้ย
ฮะ
และนี่คือจุดจบของเกมใช่ไหมโอ้โห สรุปแล้ว เราจัดการเจ้าปีศาจเด็กนั่นได้หรือว่าเราปลุกคืนชีพมันกันแน่เนี่ย โอ้โห โคตรน่ากลัวกว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จตัวช่วยของเราแทบไม่มีเลยเจ้านิวโรบอกนั่นก็ตายตอนสุดท้าย และหมอก็มาตอนสุดท้ายเหมือนกัน โอ้โห เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับทุกคนและแล้วเราก็มาถึงบทสรุปของเกมนี้กันจนได้ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรมาติดตามรอชมกันได้เลยครับโอ้โหสรุปเกมนี้เราพบจุดจบแล้วนะครับบทสรุปก็คือเราจัดการไม่สิไม่รู้ว่าจัดการหรือว่าอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆคือมันปิดฉากเกมนี้ไปแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ